รถ Alphard ตัวเก่าและตัวใหม่ มีค่าใช้จ่ายในการนำเข้าศูนย์เท่าไหร่ สำหรับรถใหม่จะมีการเช็คระยะใน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร หรือจนครบกำหนดเช็คระยะ ทางศูนย์บริการจะทำการตรวจเช็คสภาพรถ 10,000 กิโลเมตร 7,000 บาท 20,000 กิโลเมตร 9,000 บาท 30,000 กิโลเมตร 7,000 บาท 40,000 กิโลเมตร 15,500 บาท เป็นค่าใช้จ่ายโดยประมาณ เหตุผลที่ต้องกำหนดระยะเวลาควบคู่ไปกับระยะทาง เนื่องจากน้ำมันเครื่องมีอายุการใช้งานนับตามระยะเวลาด้วยนั่นเองครับ ทางศูนย์บริการของเราจะทำการตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง เช็คไส้กรองระบบต่างๆ เช็คระดับของเหลวและการรั่วซึมของระบบต่างๆ ภายในเครื่องยนต์ เช็คยางปัดน้ำฝนและน้ำฉีดกระจก เช็คระบบไฟส่องสว่าง เช็คสภาพของสายพานว่าไม่มีเสื่อมสภาพ เช็คแบตเตอรี่ เช็คสภาพยาง เช็คช่วงล่างและระบบบังคับเลี้ยว การนำรถเข้าเช็คระยะตามกำหนดส่งผลดีและทำให้คุณมั่นใจในประสิทธิภาพของรถยนต์ และมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น ทางที่ดีนำรถเข้าเช็คระยะตามที่คู่มือกำหนดจะดีที่สุดครับ และขอแนะนำให้นำรถเข้ามาทำการตรวจเช็คที่ B Autohaus สาขาวิภาวดี หรือโทร 02 938 5555 ติดต่อฝ่ายบริการหลังการขายได้เลยครับ